วันนี้นะครับเดอะพัทยานิวจะพามาที่ ลอฟบิทพาร์ค คาเฟ่ลับเปิดใหม่ในเมืองพัทยากันครับ มีโซนด้านในที่ให้เรานั่งชิล จิบกาแฟ ตากแอร์เย็นฉ่ำ และกิจกรรมให้อาหารปลาคาร์ฟตัวเล็กตัวน้อยด้วยครับ บอกได้เลยว่าครับว่าคุณพ่อคุณแม่สบายใจได้เลย เพราะว่ามีสนามเด็กเล่นสไลเดอร์และกองทรายให้เด็กๆได้นั่งเล่นกันอย่างสบายเลยครับ บริเวณที่โปร่งสบายไม่ร้อนให้เด็กวิ่งเล่นได้อย่างสบายใจเลยฮะ นอกจากบรรยากาศจะดีพื้นที่กว้างอาหารที่นี่ก็ไม่เป็นรองนะครับ มีเมนูอร่อยๆหลายเมนู ราคาก็ไม่แพงครับ เมนูที่น่าหม่ำของที่นี่ก็น่าสนใจไม่น้อยนะฮะ ไปที่เมนูแนะนำกันเลยครับ ขาหมูลับปิด ต้มยำปลาคังฮะ ผัดผงกะหรี่ทะเล แล้วก็ยำวาซาบิทะเลเดือดครับผม อาหารที่นี่ก็สะอาดและกลมกล่อมบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆครับผม บริเวณส่วนกลางของร้านก็มีทั้งต้นไม้น้ำตก ให้ฟังเสียงเพลินๆนะฮะ เหมือนอยู่ในป่ากันจริงๆ บรรยากาศชิลมากครับ ตรงกลางมีสวนหญ้ากว้างๆให้กระต่ายได้วิ่งเล่นกันเต็มที่ เราก็สามารถเข้าไปในโซนนี้ไปให้อาหารกระต่ายได้ด้วยนะครับ แถมยังมีน้ำตกสวยๆ ลำธารยาวๆ และคอนเทนเนอร์สุดชิล บอกแค่นี้ก็รู้เลยใช่ไหมครับว่ามีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบเลยครับ พิกัดร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ เลยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอยครับผม ร้านก็จะเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับผม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อ้อก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมแวะมาที่ร้านลอฟท์ บิท พาร์คกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ